าก
รถดีๆ สภาพงามๆ ศูนย์บริการเพียบ อะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆ วิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิ 2-3 วันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะ
ไม่ได้
เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู
เอ่อ ยังไม่มีคนมา ตอนนี้
เรียบร้อยอ่ะมันดู
เนี่ยถามว่านัด
น่าไว้ใจได้นะฮะ
ก็คือจะไม่ได้มีคน
รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไหล่ขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบนหรือ
ตอนนี้
ใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
เดี๋ยวขอเอา
ท่านจะไม่พลาดทุกการติดต่อ
เงิน การเติม
กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เอาไว้เลยครับ กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปี 2 ปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณ 3 ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ